สวัสดีค่ะ Jumbo Clear Bug กลับมาอีกครั้งใน episode ยี่สิบเก้า แล้ว เราเดินทางมาค่อนข้างไกลนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเดือนที่ Jumbo Clear Bug จะเคลียร์ทุก bug ในทุกสัปดาห์ สัปดาห์นี้คืออะไร Freelance ใช่ไหมคะ ชีวิตของ Freelance เราจะปรับตัวยังไงในภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างฝืดเคือง คนทำงาน full-time ก็กอดเก้าอี้
เดือนนี้ก็เป็นการเคลียร์บั๊กล้วนๆ ก็
ล้วนๆ
เป็นตรงตามจุดประสงค์ของรายการเราตั้ง
เพราะเราชื่อ Jumbo เคลียร์บั๊ก
<laughs> แต่ว่าเคลียร์บั๊กเนาะคิดว่าเดี๋ยวแฟนๆ เอฟ ซี ก็จะได้เห็นการคำถามของแต่ละท่านถูกเคลียร์ไปทีละข้อนะครับพี่โบอืม
เคลียร์ไปทีละข้อ เมื่อชีวิตติด bug ให้พี่ Jumbo เคลียร์ bug ทั้งการเงิน การงาน การใช้ชีวิต พี่ Jumbo รับเคลียร์ให้หมดทุก bug
เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกว่าคือเคยดูเรื่องการที่เรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับคนที่เป็น Freelance หรือคนที่ไม่ใช่พนักงานประจำเนาะ
อืม อืม
คนที่รายได้ไม่แน่นอนรับงานเป็น job job อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็บอกว่าเออมันก็เราก็เคยพูดเรื่องนี้แล้วแหละแต่ว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้
แบบนี้
ใช่ณ moment นี้มันก็ยังทำให้เขากังวลอยู่ดี
อือฮึ อือฮึ
ว่า ในฐานะ Freelance ที่หนึ่งมีความไม่แน่นอน
อา
และบางเดือนก็อาจจะรายได้น้อยจนทำให้เรากังวลด้วย
อืม
อะไรต่อมีอะไรเนี่ย
อืม
ก็เลยอยากจะถามพี่จัมโบ้ชัดๆขอ rerun อีกรอบแต่ขอให้เจาะจงเลยว่าจะบริหารเงินยังไงสำหรับคนที่การเงินไม่แน่ไม่นอนอืมเพราะฉะนั้นเราก็
อา
สรุปหัวข้อของเราวันนี้ก็คือว่าคัมภีร์เหมือนจะเป็นคัมภีร์การบริหารเงินสำหรับ
เป็น
Freelance
อาๆ
อืมโฟกัสไปเลยเรื่องเงิน
ๆ เรื่องเงินนะ
อืม
เรื่องการ
เรื่องจะเอาชีวิตรอดยังไงมีอนาคตยังไงที่จะสดใสในความมืดมัว
เออ <laughs> อย่าเรียกว่าความมืดมัวเลย เพราะว่าจริงๆโดยสถานะของพี่ในวันนี้นะ
อืม
ก็พูดตรงๆว่าพี่ก็เป็น
อืม
Freelance นะคะ แต่ว่าเราต้องมีคุณค่าในตัวเอง ถ้าจำกันได้
อืม ใช่เราเคยพูดเรื่องนี้อืม
ใน episode ที่สองนะ เราได้พี่อู๊ดรุ่งเรือง ซึ่งท่านเป็น President ที่ K-Bank ท่านก็ให้ความหมายของคำว่า Freelance กับ Full Time ว่าค่าของงานเป็นตัวที่บอกและสร้างความมั่นคง
อืม
มั่นใจ
อืม
ในการใช้จ่ายให้กับท่านนะ Full Time Freelance ไม่ใช่ point ทีนี้พอท่านจะเป็น
อืม
Freelance นะ หรือว่าเป็นเลือกแล้วล่ะว่าชีวิตหลังโควิดเนาะให้กลับไป
อืม
Full Time ให้กลับไปเช้าถึงเย็นก็อาจจะมีคนหมู่มากเลยนะน้องๆเจนล่าสุดนี่ก็ไม่ชอบ
ใช่ ใช่ คือมันมีผลมากเลยกับโควิดว่ายุคหลังโควิดเนี่ยทำให้ทุกคนแบบว่าโอเคตัดสินใจเป็น
อืม
Freelance ละเพราะว่าด้วยปัจจัยต่างๆอย่างเช่นสมมติว่าเขารู้แล้วว่า way ในการ save ค่าเดินทาง way ในการที่แบบว่าจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับการเมืองในออฟฟิศหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะมันทำให้เขาสะดวกใจที่จะเป็น
อืม อา
Freelance เงี้ยแต่ว่า
อือฮึอือฮึ
อย่าง อี พี ของพี่อู๊ดเราคุยกันในแง่ของความมั่นคงทางจิตใจ
อา
ใช่ไหมว่าเออแบบว่า full
Free time
Full time หรือ Freelance ใช่ไหมพี่โบเออทีนี้การที่เราจะกลับมาโฟกัสเรื่องความไม่มั่นคงทางการเงินดีกว่า
อ่า หนที่แล้วไม่มั่นคงทางใจหนนี้ไม่มั่นคงในกระเป๋านะฮะเพราะฉะนั้นน้องๆที่เป็น
อืม อืม อืม
Freelance พึงฟังเพราะเราหัวอกเดียวกันแต่พี่ไม่เคยรู้สึกเรื่องของการใช้เงินหรือการออมเป็นปัญหาเพราะเราอาจจะอยู่คนละช่วง
อืม
stage ของชีวิตเนาะ
ใช่ใช่
เราผ่านร้อนหนาวมาดังนั้นพี่จะแชร์ในประสบการณ์พี่
ขอแทรกนิดนึงก็เพราะว่าแบบว่าคือมันก็จะมีปัจจัยอื่นๆอีกอย่างเช่นสมมติว่า
ฮะ
Freelance บางคนอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่าบางคนเขาจะอยู่ในยังอยู่ในสถานะที่มีจังหวะมีโอกาสมีความสามารถที่สมมติว่ารับเงินงานเดียวก็ได้เงินเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็มีความกังวลไม่เหมือนกันเนาะ
อ่า อ่าไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันถ้าเขาเป็น
อืมอืม
Freelance นะรับ job หนึ่งแล้วได้เงินเยอะๆท่านต้องเข้าใจว่าคุณค่างานของเขาอ่ะมันมีมูลค่าตามเม็ดเงินพี่ต้องบอกอย่างนี้นะอย่าไปอิจฉาเม็ดเงินเขาแต่ต้องรู้ว่าคุณค่างานที่เขาทำให้กับองค์กรเพราะองค์กรไม่โง่นะองค์กรฉลาดโคตรดังนั้นเวลาที่เขาได้รับงานและ get big pay ต้องเข้าใจว่ามันมาจากเนื้องานมันมาจากคอนเทนต์ที่เขามีมันมาจากการทุ่มเท
อืม อืมอืม อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ว่าไม่ได้
อืม
แต่ถ้าไหนๆเราบอกเราเลือกที่จะเป็น Freelance เราต้องการทำงานที่ไม่ใช่ full time ก็ต้องตั้งหลักปักดีๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะจะเตือนน้องๆที่สมัครใจรักสมัครใจชอบที่จะเป็น Freelance เนี่ยต้องเข้าใจว่าเรามี ยี่สิบสี่ เจ็ด Freelance ที่ชื่อว่า เอ ไอ
อ่าใช่
ถูกไหมฮะ เดี๋ยวนี้น่ากลัวนะ
ใช่
ถ้าคอนเทนต์ในเนื้องานของท่านไม่เจ๋งจริงๆ
อืม
จะ full time จะ Freelance เนี่ยก็มีความสุ่มเสี่ยงดังนั้นเนี่ยถ้าสมัครใจเป็น
สุ่มเสี่ยงพอกัน
Freelance แล้วคิดว่าฝีมือเราดี และเราเริ่มต้นที่จะเผชิญภัยในวันข้างหน้าในภาวะเศรษฐกิจที่มันผกผันก็ต้องมาตั้งหลักแล้วล่ะว่าหนึ่งเราขยันไหมหาเงินเก่งหรือเปล่าคำว่าหาเงินเก่งนี่คือท่านต้องมีวินัยกับตัวเองอ่ะเพราะว่าหลายๆน้องหลายๆคนที่เราเจอเนี่ยเอ๊ะไปบ้านเพื่อนกี่ทีนะลูกเขาก็อยู่บ้านถามไม่ทำงานเหรอบอกอ๋อเป็น
อืม อืม อืม
Freelance เอ้าเห็นมากี่ทีก็อยู่
อืม
บอกเออทำเสร็จ job หนึ่งมันมีเงินมันก็เลยไม่รับเออ
มันก็เลยชิล
<laughs> คือถ้าเป็นอย่างนี้นะพี่ตูนมันก็มันก็ยากนะ
อืม คือถ้าเกิดสมมติว่าถ้าบางคนที่เขารับเงินและชิลเขาก็เขาอาจจะได้ big pay ก็ได้ซึ่งอันนั้นมันก็ความกังวลมันก็จะน้อยลงใช่ป่ะ
อ่าถูก ไม่ว่ากัน อืมอืม
แต่เรากำลังพูดถึงคนที่ไม่ได้ big pay สักเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็มันก็ชิล
อ่า
ไม่ได้ละ
ชิลไม่ได้อย่างเพื่อนนะต้องมีสติในการคำนึงคิดใช้จ่ายนะเพราะมันมันตามมาด้วยกันทั้งนั้นฮะเวลาเราเติบโตขึ้นเนาะเวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่มันก็แบมือขอได้ฮะเรามีความเป็นเด็กยังเรียนหนังสือมีข้ออ้างสารพัดที่จะใช้เงินโดยที่ไม่ละอายแก่ใจแต่เมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วทำงานแล้วเลือกตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปใน
เออ อืม
corporate เราก็ต้องชัดเจนในตัวเองว่าหนึ่งเราจะรับงานเป็น Freelance เนี่ยเราทำ job ต่อ job หรือเราจะทำแบบ ongoing
อืม
รับ job หนึ่งมีเวลาต่อ job สองวันนี้ช่วงนี้อาทิตย์นี้นอนดึกตี สองหน่อย หลังจากนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยพักเออเราต้องตั้งหลักตัวเราดีๆนะพี่ตูน
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้าทำไปแบบชิงฉับทัวร์มีงานได้เงินได้เงินจ็อบใหญ่เราก็เลยขี้เกียจนอนนอนนั่งนั่งพอเขาติดต่อมาบอกหยุดรับงานช่วงนี้ท่านคิดว่ามันจะต่อเนื่องไหม
ใช่มันก็จะแบบว่า panic attack ขึ้นมาทันที
ใช่ไหมฮะถ้าเรา
ใช่ไหมอืม
รับงานอยู่อะแล้วเขาบอกเฮ้ยงานดีไปตามไอ้หนุ่มนี่มาใหม่สิไอ้หนุ่มนี่นอนแถกเหงือกอยู่บ้านแล้วก็บอกว่าโอ้ช่วงนี้ขอทำใจหน่อยมันเหนื่อยมากเลยขอเบรกสิบห้าวันเขารอเราไหมถามแค่นี้
งานหน้าเขาอาจจะไม่รอเรา
ไม่รองานนี้ก็ไม่รอแล้วอีกสิบห้าวันใครจะรอคุณใช่ไหมฮะฝีมือดีแต่ศิลปินเหลือเกินอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
อืม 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 เออเออเนาะเด็กสมัยนี้เนาะเด็กสมัยนี้
เอ้า เด็กสมัยนี้หรือสมัยไหนเนี่ยมันเหมือนกันแหละนะไอ้ไอ้ความเป็นปุถุชนแต่เราต้องมีสตินะฮะว่าถ้าจะทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึก
<laughs> อืม อืม
secure ในรายได้ในเงินมันอาจจะไม่สม่ำเสมอทุกเดือนแต่การหาให้เก่งสำคัญหาให้เก่งหมายความว่าไงไม่ได้ทำเฉพาะ job ที่เราถนัดชำนาญเช่นท่านอาจจะเป็นนักเขียน graphic design โน่นนี่นั่นที่เก่งทำ job เสร็จมีเวลาที่เหลือต่อหรือในระหว่างวันอ่ะวันนี้ส่ง job แล้วช่วงเย็นท่านสามารถนะที่จะขับ Grab ท่านสามารถจะหา second source ของรายได้
อ๋อมีเพื่อนค่ะมีเพื่อน
อ่า
ทำงานแบงค์
อ่ะ
อุ้ยคล้ายพี่โบเลย
อุ้ยตาย
เออเขาทำงานแบงค์เงินเดือนเขาก็ไม่เขาก็ไม่ได้ตังค์น้อยนะแต่เขาขับแกร็บอะ
ฮะ อ่า อ้าวจริงๆอ่าเห็นไหม
แกร็บแกร็บแบบ eco ด้วยนะ
เราได้ราคาที่ดีขึ้นด้วยเพราะ
<laughs> เออเออ
eco รักโลกใช่ไหมฮะคือถ้าท่านวางแผนอย่างดีที่จะเป็น
เออ
Freelance อันนี้ไม่ได้เป็นประเด็นเลยชีวิตเป็นเช่นนี้เราเลือกได้แต่ถ้าเลือกแล้ววินัยต่อชีวิตสำคัญที่สุดหารายได้อาจจะไม่ใช่
อืม
แปดหมื่น ทุกเดือนอย่างสม่ำเสมอแต่มี job เข้ามา feed เราอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่าบอกคนทั่วทั่วไปเอานามบัตรแจกฝากบอกพี่ๆในเครือข่ายกลุ่ม network ว่าเฮ้ยตอนนี้เราว่างมี job ไหนยังไง refer เราได้ตลอดเวลานะเรารับ ยี่สิบสี่ เจ็ด ถ้าเราประกาศออกไปอย่างนั้นคนก็รู้ว่าไอ้นี่ทำเป็นเรื่องเป็นราวรับผิดชอบท่านต้องสร้างแบรนด์ในหนึ่ง อี พี ที่เราเคยพูดกันมาก่อนหน้านี้จำได้ไหมแต่ละคนต้องสร้างแบรนด์ให้กับตัวเองว่าตัวเองเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้หรือเปล่ามีคุณสมบัติเหมาะสมที่ rely on ได้ไหมถ้าคนทุกคนที่สัมผัสงานคุณเขาพูดว่าเฮ้ยงานขั้นเทพถ้าเขาพูดว่าคนนี้รับผิดชอบถ้าเขาพูดว่าโอ้โห
ตรงเวลา
masterpiece
อ่า
ตรงเวลาท่านคิดว่าคนจะอยากใช้ท่านไหมล่ะ
อืม ก็อยากใช้ต่อไปเรื่อย
อ่าการสร้างแบรนด์สำหรับตัวท่านซึ่งเป็น Freelance จึงสำคัญอย่าคิดว่ามันไม่มีอนาคตในอาชีพทีนี้พอเราทำงานดีงานเก่งมันไม่ใช่งานจะมาหาเราตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะพี่ตูนมันก็เป็นจังหวะจะโคนเศรษฐกิจดีงานตึ้มหรือเศรษฐกิจ slow ซบมันก็มีช่วงจังหวะงานที่สองที่สามที่เราพึงจะต้องหาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วในการหาไม่ใช่หาเพื่อจะใช้ได้เยอะขึ้นนะมันต้องหาเพื่อหวังว่าเราจะออมได้มากขึ้นเพราะเวลาพายุมาเนี่ยท่านต้องเข้าใจว่า เราก็มี safe zone ไม่ใช่อยู่หนึ่งเดือน เงินหมดแล้วมันเริ่มสติแตกแล้วมันเริ่มอารมณ์เสียมันเริ่มไม่มีที่พึ่งทางใจแล้วไม่ไหวไม่ได้อย่างที่บอกเป็นฟรีแลนซ์
อืม อย่างน้องเอออย่างตัวน้องก็เคย
อ่า
ในช่วงที่แบบชิลเกินไป
ชิลเกินไป
ใช่แล้วก็
แชร์กับน้องๆหน่อย
เออก็แบบชิลเกินไปเลยโอ้ยได้ job นี้มาแบบว่าเที่ยวสักหน่อยคงไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหมายความว่าคือมันก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจะไม่ให้เที่ยวไม่ให้ชิลซะเลยเนาะคือบทเรียนของเราก็คือว่าเราจะต้องมีสติว่าโอเคแบบความพอดีมันอยู่ที่ไหนเราควรจะเราควรจะกลับมาทำงานได้แล้ว
อ่า อ่า ต้อง ต้อง
อะไรแบบเนี้ยเพื่อที่จะไม่ให้แบบว่าถึงยังไม่เคยเจอแต่ทุกคนจะต้องเจอในที่สุดว่ามันจะมีช่วงที่แบบว่า
อืม
เป็น storm ว่าเออ <laughs> เป็น storm ว่า job เราจะต้องขาดเงินเราจะต้องขาดโดยที่แบบเราคาดหวังไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีโอกาสถ้ายังเด็กอยู่ขอให้คาดหวังไว้เลยว่าวันนั้นจะมาถึงแน่ๆอืม
เออ แน่ๆสำหรับชีวิต Freelance นี่คือประสบการณ์ตรงของพี่ตูน
อืม อืม
นะคะแต่ว่าในมุมที่พี่บอกไงว่าอันที่หนึ่งเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนเวลาเราเป็น Freelance แล้วเราทำให้คนลืมเราไปจากตลาด หรือมี perception หรือการรับรู้ต่อแบรนด์หรือตัวตนของเราว่าโหไอเนี่ย late ตลอดสายประจำนัดไม่เป็นนัดเนี่ยคุณคิดว่าแบรนด์แบบนี้ขายได้ไหม
ไม่ได้
อ่าเพราะฉะนั้น
อืม บอกต่อกันด้วยเขาก็จะบอกต่อกันด้วยนะ
เขาพูดกันทั้งวงเวลาใครจะแนะนำงานบอกเฮ้ยไม่เอาไอ้คนนี้มึงอย่าไปยุ่งกับแม่งเลยเอาคนอื่นมีน้องอีกคนนึงดีกว่าแนะนำให้คุณภาพงานไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยแต่ความรับผิดชอบเป็นเลิศเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้คนจดจำเราแล้วถ้าสมมติเรา
อืม อืมอืม อืม
on on off off รับงานเสร็จปุ๊บได้เงินก้อนใหญ่ไปเลยครับต่างประเทศไปเลยเดือนหนึ่งไปอยู่บ้านเพื่อนไปกินนอนไปนอนแห้งอยู่อิตาลีดูโอ้ยมีความสุขสนุกสนาน
อืม
คนที่เขาติดใจผลงานเราโทรหาโทรตามเจอตัวไหม
ไม่เจอ
ไปไหนอะไปพักผ่อนพักร้อนพักร้อนอ่าพักร้อนนี่เข้าใจได้นะทำงานเหนื่อยหนักขอไปพักร้อนสิบห้าวันผ่านไปโทรหายังไม่กลับ <laughs> อันนี้เรียกว่าย้ายประเทศแล้วค่ะ
ยังไม่กลับมาอีก เออ อะไรซึ่งอืมอืม
สิบห้าวันก็ไม่ไม่กลับมาอีกเอ๊ะพอจะติดต่อเอาไม่เจออีกแล้วเขาหาคน
เคสนี้น้องก็เคยเจอในฐานะนายจ้าง
แล้วใช้ไหมล่ะถ้าเป็นนายจ้างอะ
<laughs> ในฐานะนายจ้างบอกว่า พี่หนูขอไปเที่ยวหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลืมนะเออเราก็แบบเอาโอเคอย่าไปกวนเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเอออย่าไปกวนเขาเลยเขาอยากเที่ยวหนึ่งเดือนก็เราก็ปล่อยไป
อย่าไปกวนเขาเลย หายจนลืมอ่ะ นะเราเป็นนายเราก็ไม่ happy ฮะ
อืมใช่
แล้วเราเป็นคนที่ต้องพึ่งพาอาศัยงานจากเขาแล้วเราทำตัวแบบนี้เขาก็ไม่ happy เพราะฉะนั้นอันนี้สำหรับคนเป็น Freelance ต้องหาให้เก่งถ้าคุณคิดจะเป็น
เนาะ
Freelance นะ
อืมรับมากกว่าหนึ่งจ็อบ
รับมากกว่าหนึ่ง job
สร้างแบรนด์
พี่เนี่ย สร้างแบรนด์ของตัวเองอันนี้สำคัญโคตรถ้าแบรนด์คุณเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้คนจะแนะนำปากต่อปาก
อืม อืม
word by word แต่ถ้าคุณเป็นแบรนด์ที่
อืม
unreliable เชื่อถือไม่ได้มั่นใจได้เลยว่า late ชัวร์อย่างเงี้ยมันจะ word by word เร็วมาก แล้วที่สุดคนมันจะห่างหายตายจากเราไปเอง
อืม
แล้วงานเราก็จะเริ่มบ่น
อืม
จิตเราก็จะเริ่มตก mindset เราก็จะเริ่มเปลี่ยนทำไมคนพวกนี้เอ๊ะเศรษฐกิจมันเราโทษร้อยแปดเลยแต่เราลืมดู
<chuckles> อ่าโทษร้อยแปด
ลืมดูตัวเอง ในการเป็น Freelance หาให้เก่งไม่ใช่พอยเดียว
ยังไม่พอ
ยังไม่พอยังไม่พอเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจเป็น Freelance คุณต้องตั้งเป้าหมายในการใช้จ่ายอย่างมีวินัย แล้วใช้ให้น้อยพี่ตูน
อืมประหยัดเนาะใช้ให้น้อย
ประหยัด ไม่ได้ให้ตระหนี่นะคนละเรื่อง
ไม่ได้ตระหนี่เออ
เออไม่ใช่ให้ตระหนี่ให้มีเป้าหมายในการใช้เงิน
เพราะเรา อืม
เอางี้แล้วกัน
อ่าเออเออสวยงามมีเป้าหมายในการใช้เงิน
อ่าให้มีแผนวางแผนไว้เลย เพราะแต่ละเดือนเนี่ย เราควบคุมรายได้ไม่ได้ใช่ไหมพี่ตูนเคยพูดอยู่
อืม
อีพี
ใช่แต่เราควบคุมรายจ่ายได้
หนึ่ง อ่าแต่เราควบคุมรายจ่ายได้ค่ะ
อ่า เออ
สิ่งที่เรา uncontrol เราก็อย่าไปพยายามหาเหตุหาผล หาคำตอบว่าทำไม แต่เราช่วยกรุณามาโฟกัสในสิ่งที่เรา control ได้
อืม
นั่นคือ cost ถ้าวันวันหนึ่งท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านต้องทำงานลักษณะนี้ท่านต้องเดินทางใช้เงินเท่านี้
อืม
ท่านมีค่าใช้จ่ายต่อ cost ต่อวันเท่าไหร่ ก็ตั้งไว้เลย ห้าร้อยสำหรับค่าอาหาร หนึ่งร้อยยี่สิบสำหรับกาแฟเพื่อ creativity ที่สูงส่งสองร้อยสำหรับค่าเดินทางแล้วเดี๋ยวเขามียี่สิบบาทตลอดสายนะรถไฟฟ้าไปลงทะเบียนซะ
อืม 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 อืม
อันนี้ก็จะช่วยได้ แล้วถ้าค่าใช้จ่ายต่อวันพันบาทควบคุมได้ไหมล่ะว่าเดือนหนึ่งเราพึงจะใช้จ่ายเท่าไหร่
อืมควบคุมได้
อ่า
พูดง่ายๆก็คือการตั้งงบประมาณเนาะ
ตั้งงบประมาณถูกต้อง
budgeting เอ่อการตั้งงบประมาณค่าใช้จ่ายของเราว่าเราจะใช้อะไรบ้างหนึ่งสองสาม
ใช่ ไอ้เรื่องของการที่ใช้ให้น้อยเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะใช้เงินให้น้อยอย่างเดียวนะ แต่หมายความว่า
ไม่ได้อดอดอยากอยากๆด้วยนะ
ไม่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 กาแฟก็กิน
อืม
อาหารการกินเราก็เต็มที่ให้งบประมาณ entertain ตัวเองไปด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายรายเดือน สามหมื่น ก็ให้แถมไว้ สามพัน ถ้าเรามีรายได้มีความสามารถในการหา แต่ถ้าสมมติเราทั้งเดือนหาได้ สามหมื่น จะใช้วันละพันมันก็คงไม่ใช่
อ่า
ก็ต้อง tone down การใช้ลงมา tone cost ลงมา
เออ อืมเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอาจจะเบาลงบ้าง
เบาลงบ้างทุกวันนี้นะพูดตรงๆเสื้อผ้าพี่ก็วนไปวนมาใครจำได้อะอาจจะมีคนจำแต่ใครแคร์ใช่ไหมฮะแค่ขอให้หนึ่งสะอาดเรียบร้อยเหมาะสมกาลเทศะใช
อ่า presentable อืม presentable อืม
่ มันไม่ต้องเสื้อใหม่ชุดราตรียาวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเรื่องของการให้ใช้น้อยเนี่ยคือแน่นอนท่านต้องมีการตั้งงบประมาณนะแล้วในทุกๆอันที่เวลาเราใช้จ่ายใช่ไหมฮะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าเครื่องซักผ้าค่าน้ำยาค่าสารพัดต้องศึกษาโปรโมชั่นเนาะเวลาที่ว่าง
อืม อ่าถูกต้องถูกต้อง
สำคัญนะ
เออนอกจากใช้ให้น้อยต้องใช้แบบฉลาด
ฉลาดใช้
อ่าฉลาดใช้ถ้าคุณศึกษาดีๆหนึ่งร้อยบาทคุณอาจจะได้น้ำยาปรับผ้านุ่มถึงสามถุง
ใช่ถูกต้องช่วงหกเดือนหกเจ็ดเดือนเจ็ด
<laughs> เออ อะไรอย่างนี้เออ
ถ้าท่านไหนไม่เคยนะคะไม่ว่าท่านจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ต้องศึกษามันจะมี e-คูปองนะถ้าท่านเป็นออฟไลน์แล้วไปเดินหน้าเคาน์เตอร์เขาจะมี promo พิเศษซื้อเท่านั้นได้ discount เท่านี้อย่ายิงเงินน้อยอย่าคอยวาสนาร้อยบาท
<laughs>
discount เราก็ต้องเอานะจ๊ะ ดูศึกษาโปรโมชั่น ไอ้พวกออนไลน์ที่มันมีฟรีค่าส่ง แล้ววันที่ หก เดือน หก เจ็ด เดือน เจ็ด มันจะมี สอง วันนี้ สาม วันนี้
อืม
จ่ายซื้อก่อนผ่อนทีหลังโปรโมชั่นเยอะมากเพื่อลดต้นทุน
อืมอืม อย่าผลีผลามรีบซื้อเนาะอย่าผลีผลามรีบซื้อเออ
อย่า <laughs> เปรียบเทียบราคา สำคัญอันนี้สำคัญพี่ตูน
อืม
การออมที่ถูกหลักและวิธีก็เป็นเรื่องสำคัญ
อืมใช่ก็เป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำอยู่เสมอเนาะอืม
เสมอท่านรู้หรือไม่ว่าวันนี้นะเวลาที่เราเป็นเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ดีเราเป็นคนทำงานที่ได้เงินเข้าบัญชีก็ดีท่านทราบหรือไม่ว่าบัญชีออมทรัพย์ที่ท่านฝากอยู่บางแบงค์เนี่ยเขาให้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อันนี้พี่ฟังแล้วพี่โคตรโกรธเลย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แล้วท่านเชื่อหรือไม่ว่าแบงก์ปกติสามัญที่เรารู้จักกันบิ๊กแบงก์ทั้งหลายแหละให้ rate ที่เป็นปกติบน saving คือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ พี่ตูนแต่ถ้าท่าน อ่านฟังรู้ข้อมูลนะศึกษาท่านจะรู้ว่าหลายหลายแบงก์มีบัญชีเปิดออนไลน์เปิดง่ายสะดวกไม่ต้องเดินทาง
อืม ใช่ อืม
no book ใช่ไหมฮะไม่มีภาระเช็คออนไลน์ได้ตลอดเวลาบัญชีพวกนี้ให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่รู้ไหม
อืม อืม
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเช็คเลยมีหลายแบงค์แบงค์ใหญ่ๆทั้งนั้นแบงค์โหหลายสีสีฟ้าสีม่วงพวกนี้ท่านไปเช็ค
อืม
rate เมื่อไหร่ที่ท่านเปิดออนไลน์เขาถือว่าหนึ่งเป็นการลดต้นทุนของทางแบงค์อันนี้เขาก็จะให้ rate แต่เขาจะมี cap max สูงสุดไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนหรือเท่าไหร่ก็ไปดูเงื่อนไขกติกาเห็นไหมฮะถ้าท่านมีรายได้ที่ แข็งแรงสม่ำเสมอหรือได้เงินก้อนมาแล้วรู้ว่าวันนี้เราได้จ็อบพิเศษ สองแสนแต่เราอะ
อืม
fix การใช้ไว้แล้วแค่ สามหมื่น
อืม
ใน สามหมื่น นั้นหมายความว่าเรามีอีกแสนเจ็ดแสนหกที่จะเก็บที่จะออมเผื่อเดือนหน้า ไม่ได้งานเราก็เอามาแค่
อืม
สามหมื่น ยังเหลืออีกแสนสี่แสนห้าเห็นไหมเพราะฉะนั้นในแสนกว่าแทนที่ท่านจะทิ้งไว้ในออมทรัพย์เพื่อให้ได้หนึ่งสลึงหรือ
อืม อืม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ท่านทิ้งไว้ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าไหม
ถูกต้อง
เคยทำไหม
เคยแต่ได้หนึ่งไง
ไปหาเลยนะไปหาเลยนะบอกสีแบงค์ไปให้แล้วนะว่าอัน
<laughs> บอกซีแบงค์ไปแล้วไปตามเด้อ
ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พึงจะต้องศึกษาเพราะ
<laughs> อืม
หนึ่งจุดห้ากับสลึงหนึ่งนี่มันคนละเรื่องนะแล้วในหนึ่งล้านบาทนะท่านลองคิดดูถ้าท่านฝากสมมุติท่านสะสมทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนจนห้าปีผ่านไปท่านเก็บเงินล้านแรกได้ถ้าท่านทิ้งไว้ในหนึ่งสลึงอ่ะหนึ่งล้านท่านจะได้เท่าไหร่
เนาะมันก็
ต่ำเตี้ยเลี่ยเลี่ยดินเลย
จนน่าใจหาย
ใช่ไหมฮะได้โอ้โหได้หลักพันบาทอะแต่ถ้าหนึ่งจุดกว่านี่คุณยังได้หลักหมื่นบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าอย่าดูถูกเม็ดเงินน้อยๆนะอันนี้ก็เป็นเรื่องชาญฉลาดหนึ่งของการ
อืม
หาแหล่งออมที่ถูกต้อง แล้วถ้าเราเป็น Freelance อายุน้อยนะสิ่งที่พึงจะทำคือหาโอกาสในการลงทุน แล้วอย่าไป
นอกจาก saving
นอกจาก saving อย่า save อย่างเดียว เงินคุณเก็บไว้ในออมทรัพย์อย่างเดียว หมายความว่ามันลดมูลค่าลงตลอดเวลานะใน อี พี ก่อนๆไม่ว่าจะเป็นพี่หลี ไม่ว่าจะเป็นหลายๆกูรูที่เป็นนักวางแผนกลยุทธ์การเงินก็ดีเป็นผู้รู้ทำแบงค์ทุกท่านพูดเหมือนกันหมด เงิน devalue ลงตลอดเวลา ถ้าท่านวางไว้ใน Fixed Deposit ก็ดีหรือออมทรัพย์ก็ดี
อืม
เงินหนึ่งล้านบาทในอดีตพี่ซื้อ Accord ได้หนึ่งคันมีทอน สองแสน คือมูลค่าสมัยก่อนมัน แปดแสน บาท วันนี้พี่เก็บเงินหนึ่งล้านบาทนั้นไว้เหมือนเดิม พี่อาจจะได้ดอกเบี้ยสะสมนิดหน่อย แต่วันนี้มูลค่ารถล้านห้ายังไม่ full option นะ คือได้แต่รถไปก่อน
ใช่ ถ้าฟูคือล้านเจ็ดเก้า
ล้าน เห็นไหมหมายความว่าหนึ่งล้านที่เราเคยได้รถหนึ่งคันในอดีตเนี่ยปัจจุบันเป็นยังไง มันได้ครึ่งคันเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องเข้าใจว่าการแสวงหาโอกาสในการลงทุนนะออมก็ต้องฉลาดออมในบัญชีที่ถูกต้องเหมาะสมเพื่อให้
อืม อืม
rate ที่ดี อันที่สองพอเงินเหลืออย่าวางไว้เฉยๆ ต้องมาทำ ดี ซี เอ หรือไปลงทุนในทองคำก็ดี มี อี พี หนึ่งซึ่งพี่หลีก็เคยพูดเรื่องของการจัดพอร์ชั่นของการลงทุนถ้าท่านมีเงินจะออมถ้ายังไม่มีเงินจะออม ก็เก็บเงินสะสมในส่วนนี้เพื่อให้มันได้ดอกผลที่ดีขึ้น แล้ว ดี ซี เอ ท่านไม่ต้องทำเยอะ ทำเพื่อให้เรามีการสะสมไม่เสียโอกาส ห้าพัน บาทต่อเดือน ถ้าท่านมีเงินออมมีเงินเก็บ สามพัน บาทต่อเดือน อันนี้เป็นเรื่องที่พึงจะต้องไปวางแผน
อืม
มีไหม ดี ซี เอ
มีค่ะก็เป็นอีกตะกร้าหนึ่ง
เป็นอีกตะกร้าหนึ่ง
ตะกร้าหนึ่งที่เรายอมรับความเสี่ยงเพิ่มอีกหน่อยเพื่อได้ผลตอบแทนมากขึ้นอีกหน่อย
อ่า อ่า แล้วสำหรับบางคนสำหรับบางคนนะ ที่รับจ็อบรับฟิน แต่ไม่ได้เป็น Freelance full-time Freelance full-time คือเป็น Freelance ที่ไม่ได้ทำงานที่ไหน บางท่านทำงาน full-time กับบริษัท มีเวลาเหลือตอนเย็นกับเสาร์อาทิตย์เขาก็รับฟินรับ Freelance
อืม
กลุ่มนี้แน่นอนเวลาทำงานในองค์กรนะพี่ตูนมันก็จะมีเรื่องของ Provident Fund มีเรื่องของประกันสังคม
อ่า
Provident Fund ที่ท่านตัดโดยส่วนใหญ่บริษัทจะจ่ายสะสมให้พอชั่นหนึ่งอันนั้นเราไม่แตะ ส่วนที่เราสะสมทุกวันนี้โดยเฉลี่ยโดยประมาณเนี่ยจะ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ กฎหมายให้เรา save สูงสุดได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รู้ไหม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
อ๋อ เพราะถือว่าเป็นเงินส่วนของเราเองที่เราต้องการสะสม
อ๋อ อืม
ดังนั้นเนี่ยกฎหมายสามารถให้เราสะสมได้สูงสุด
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
ก็คือตอนตอนที่ทำงานประจำก็คือบอกได้บอก เอช อาร์ ไปแล้วว่าเอาเต็มที่เลยพี่แต่ว่าไม่รู้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ มันคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
มันคือสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้ก็
สูง
อืมสูง
แล้วมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีวินัยในการออมอย่างสม่ำเสมอ
อืม
ไม่ต้องไปแตะเลย
อืม
เหลือเท่าไหร่ค่อยใช้
อืม
เหลือออกมาคือตัดภาษีไปแล้ว ตัด Provident Fund ไปแล้ว ตัดประกันสังคมไปแล้ว เหลือ Take Home ก็ใช้เท่านั้น
อืม
แล้ววางแผนใช้ สามหมื่น มันจ่ายมา
อืม
สี่หมื่นหก ก็เก็บอีกหมื่นหกหมื่นหก
อืม อืม
ไปทำอะไร ก็ไปทำ ดี ซี เอ หมื่นหก ไปทำอะไรสะสมอยู่ใน หนึ่งจุดห้า saving เห็นไหมแบบ no book พวกนี้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการเงิน แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่พี่จะเตือนน้องๆ Freelance เรื่องของการทำประกัน เนื่องจากหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ต้องการอยู่ในองค์กรละ การดูแลตัวเองเรื่องของสุขภาพแน่นอนว่าคนหนุ่มคนสาวเนาะไม่ค่อยห่วงเรื่องพวกนี้หรอก
บางทีมันเป็นเรื่องที่เราหลงลืมไป
ไกลตัวไกลตัว
อืม
ตอนหนุ่มสาวเราจะคิดว่าเรื่องพวกนี้ไกลตัว แต่ถ้าท่านเป็น Freelance สิ่งที่พี่แนะนำว่าท่านต้องทำคือซื้อประกันอุบัติเหตุ
อืม
นะ อุบัติเหตุนี่จำเป็นเลย มอเตอร์ไซค์ล้ม แล้วพวก Freelance นี่ชอบมากเลย รีบไปนั่นด่วนมานี่ ซิ่งมอเตอร์ไซค์ไป ตู้มหนึ่งทำไง
อืม แล้วสมัยนี้ค่ารักษาพยาบาลมันแพงมากเนาะ
โหแพงมาก แพงน่ากลัว
มันทำให้เราแบบมันอาจจะทำให้ saving เราหายไปเยอะ
โอ้โห น่ากลัวน่ากลัว
อย่างฮวบฮาบได้เลยถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเนาะพี่โบ
อย่าง อย่างฮวบฮาบสองแสนสามแสนนี่ท่านโดนแน่ๆ
อืม
แต่ถ้าท่านมีประกันซึ่งเป็นเบี้ยทิ้ง เบี้ยทิ้งคือซื้อแล้วทิ้งทุกปี มีเงินคุ้มครองเท่าไหร่ไปศึกษานะคะ มันเป็น basic thing ที่ไม่มีถือว่าพลาดนะ ไม่ได้ช่วยขายประกันบริษัทไหน แต่มันเป็นสิทธิพึงมีพึงได้ที่ท่านพึงจะให้ตัวเองนะ เป็นสิทธิประโยชน์ เรื่องของการทำประกันนอกจากอุบัติเหตุ ซึ่งมันเป็นเบี้ยทิ้งจ่ายไม่กี่ตังค์หรอก หรือบางแบงค์นะ เขาก็บอกให้ฝากตังค์แล้วทิ้งยอดไว้ห้าพันหมื่นหนึ่ง
อ่า
อ่า
เพื่อเป็นประกันอุบัติเหตุ
ไปศึกษานะฮะ อย่าง ที ที บี เนี่ยเขาก็มีโปรโมนี้ออกมา
อืม
เรทดอกเบี้ยเขาอาจจะไม่ได้ให้คุณ แต่เขาจะให้คุณทิ้งเงินไว้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาท หมื่นบาท แล้วให้วงเงินคุ้มครองอุบัติเหตุ สามพัน บาทต่อการรักษาหนึ่งครั้ง เข้าโรงพยาบาลมี เอ บี ซี ดี อี เอฟ ไปศึกษาเอา
อืม
เห็นไหม เป็นเรื่องที่สำคัญจำเป็น ทิ้งเงินไว้แล้วได้คุ้มครองด้วยไม่ชอบหรอ หรือทิ้งเงินเฉยๆใช่ไหม
เออ ถูกต้อง
ไม่อยากจ่ายค่าเบี้ยประกันอุบัติเหตุก็ไปศึกษา เพราะหลายแบงค์เนี่ยเขาก็ทำกัน แล้วที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือประกันสุขภาพพี่ตูน
อ่า
ประกันสุขภาพท่านสามารถทำแบบออมทรัพย์ คือไม่ได้เป็นเบี้ยทิ้ง แล้วตอนที่เราส่ง ยี่สิบ ปี ปีที่ ยี่สิบเอ็ด มีเงินก้อนคืนมา มีเงินออมคืนมา ก็เป็นหลักหลายตังค์นะ มันอยู่ที่ท่านออมนานไหม ถ้าออม ยี่สิบ ปีนี่เงินเป็นโอ้โห เป็นเกือบล้านอะ
ได้ค่ะเป็นอืมใช่
มันอยู่ที่ว่าท่านส่งแค่ไหน ใช่ไหมคะ ยี่สิบ ปีนี้นานมาก ส่วนเรื่องสุดท้ายที่พี่จะฝากน้องๆที่เป็น Freelance อย่าลืมเรื่องของประกันสังคม
เออใช
ที่ท่านจ่ายเอง
่
ไม่ได้เข้ามาตรา สามสิบสาม แบบบริษัท แต่ท่านเลือกส่งให้ตัวเอง เพื่อได้สิทธิ์ในเงินออมเกษียณ เพื่อได้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาล เห็นไหม
บางคนละเลยพี่โบ
ไม่ได้
ออกจากบริษัทปุ๊บไม่ส่งไม่ส่งอะไรมันแล้วอย่างเงี้ย
โอ้ พอมันขาดปั๊บมันมีเงื่อนไขแล้วเวลาที่ท่านตกงานในประกันสังคม
อืม
เขาจ่ายขั้นต่ำ เจ็ดพัน ห้าพัน อะไรตรงนี้อะไรไปศึกษา
อืม
นะจะทำงานที่มีความสุ่มเสี่ยงความเสี่ยงเต็มหน้าบ้านเลยแต่ไม่ศึกษาเลยเลยจะนั่งแอ้งแม้งเหมือน
อืมอืม
อยู่บ้านทุกอย่าง safety ไม่ได้
อืม
นะคะ
อย่างเนี้ยเคยประสบการณ์ตรงก็คือเคยแนะนำลูกน้องว่าหนูหนูลาออกไปแล้วเนี่ยหนูส่งต่อนะ
อืม
มาตราสาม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 หรือสามเก้านะฮะ
สามเก้าส่งเอง
อ่ามาตราสามเก้าส่งเองสามสามคือบริษัทส่งให้อ่า
อ่า
มาตราสามเก้าส่งเองได้ส่งที่เซเว่นได้สะดวกมากมาย
ถูกต้อง
อืมก็คือว่านอกจากว่าโอเคเรามีประกันสุขภาพเรามีประกันอุบัติเหตุแล้วประกันสังคมมีไว้ก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรเออ
ไม่ได้เสียหาย ค่ารักษาพยาบาลแพงที่สุดบางทีอ่ะประกันอุบัติเหตุหรือประกันสุขภาพอาจจะไม่คุ้มครองไม่ cover มูลรักษา
อืม อืม ใช่
แต่ประกันสังคมเนี่ยช่วยเราได้ต่อให้มันเป็นโรงพยาบาลรัฐก็ดีอย่างน้อยๆมีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาล
อืม นี่เคยผ่าประสบการณ์ก็คือเคยผ่าตัดไส้ติ่งในราคายี่สิบเก้าบาท
โอ้เห็นไหม
เออ
สวัสดิการรัฐ
<laughs>
จะถูกจะแพงจะชอบไม่ชอบมันเป็นสิทธิ์อันพึงมีพึงได้ที่ท่านพึงต้อง
อืม เพราะประกันสังคมเลยอ่ะเออเออยี่สิบเก้าบาทอย่างเงี้ยอืม
ดูแลตัวเอง ประกันสังคมสำคัญนะ สำคัญสำคัญ
อืม
นะก็คิดว่าเราก็คุยกัน cover เกือบหมดสำหรับน้องๆที่เป็น Freelance นะคะความขยันขันแข็งเป็นเรื่องสำคัญอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาแล้วสร้างแบรนด์ของตัวเองให้มันมีความหนักแน่นให้มันมีความน่าเชื่อถือให้มันมีความขายได้แล้วที่สำคัญคือหารายได้สม่ำเสมอไม่ได้ตอบชัดไม่ได้เดือนนี้เดือนหน้าไม่เท่าก็จงควบคุมเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะเราคุมมันเองได้ที่สำคัญเมื่อเราควบคุมค่าใช้จ่ายแล้วรายได้เราเหลือเริ่มมีเงินออมจงออมอย่างชาญฉลาดแล้วก็อย่าลืมประเด็นต่างๆเรื่องของสุขภาพเรื่องของประกันเรื่องของประกันสังคมที่ได้กล่าวมา หวังว่า อี พี นี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ฟังรายการ Jumbo Clear Bug แล้วหวังว่าบั๊กนี้จะได้รับการคลี่คลายไปสำหรับน้องๆ Freelance หลายๆคนแล้วก็ถ้าคิดว่า อี พี นี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนเราบางคนที่กำลังคิดจะเป็น Freelance หรือเป็นอยู่แล้วกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อแก้บั๊กให้กับเพื่อนๆด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า
ปีหน้า